กรมศุลกากรถวายผ้าพระกฐิน พระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน และเครื่องกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กรมศุลกากรนำไปทอดถวายณวัดอนงคาราม แขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายธีรัชย์ อัตนวานิช อธิบดีกรมศุลกากร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการ และลูกจ้างในสังกัดกรมศุลกากร ได้เดินทางไปประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกรมศุลกากร ณ วัดอนงคาราม แขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร โดยมีเจ้าหน้าที่กรมศุลกากร ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ และได้ปวารณาถวายปัจจัย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สำหรับยอดเงินที่ร่วมทำบุญในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน มียอดรวมทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ นอกจากนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนศึกษานารี ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ วัดอนงคาราม และสำนักเรียนวัดอนงคาราม โรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาท